สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดน้อมรำลึกครบรอบหนึ่งร้อยสามสิบหกปีชาตกาลหลวงพ่อสดวัดปากน้ำสำหรับวันเสาร์ที่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามน้อมรำลึกครบรอบหนึ่งร้อยสามสิบหกปีชาตกาลพระมงคลเทพมุนีหรือหลวงพ่อสดจันทสโรอดีตเจ้าอาวาสวัดปากน้ำเขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานครมีชื่อเสียงโด่งดังในฐานะสำนักการศึกษาทั้งด้านคันธธุระและวิปัสสนาธุระในย่านฝั่งธนบุรีผู้เลื่อมใสศรัทธามักเรียกท่านว่าหลวงพ่อวัดปากน้ำถือกำเนิดในตระกูลมีแก้วน้อยของนายเงินและนางสุดใจเมื่อวันที่สิบตุลาคมสองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ดที่บ้านสองพี่น้องอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีอยู่ฝั่งตรงข้ามกับวัดสองพี่น้องเรียนหนังสือกับพระภิกษุน้าชายที่วัดสองพี่น้องและศึกษาอักษรขอมที่วัดบางปลาอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมในปกครองของพระอาจารย์ทรัพย์จนเขียนอ่านได้คล่องหลังจบการศึกษาเบื้องต้นออกมาช่วยบิดามารดาค้าขายข้าวบรรทุกเรือต่อร่องมาขายให้โรงสีในกรุงเทพมหานครและนครชัยศรีเป็นคนรักงานขยันขันแข็งทำอะไรทำจริงการค้าจึงเจริญโดยลำดับจนมีฐานะดียิ่งขึ้นเดือนกรกฎาคมปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า วัยย่าง ยี่สิบสอง ปีเข้าอุปสมบทที่วัดสองพี่น้องโดยมีพระอาจารย์ดีวัดประตูสารอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นพระอุปัชฌาย์พระครูวิญญาณนุโยกเหนียงอินทโชโตและพระอาจารย์โหน่งอินทสุวรรณโนแห่งวัดสองพี่น้องเป็นพระคู่สวดจำพรรษาที่วัดสองพี่น้องหนึ่งพรรษาแล้วจึงเดินทางมาเล่าเรียนพระธรรมวินัยที่วัดเชตุพนวิมลมังคลารามกรุงเทพมหานครสมัยนั้นต้องเดินทางไปศึกษากับพระอาจารย์ตามวัดต่างๆฉันเช้าระข้ามฟากไปเรียนที่วัดอรุณราชวรารามแล้วกลับมาฉันเพลที่วัดบ่ายไปเรียนที่วัดมหาธาตุตอนเย็นไปเรียนที่วัดสุทัศน์บ้างวัดจักรวรรดิบ้างส่วนบางคืนเรียนที่วัดพระเชตุพนจะลำบากขนาดไหนก็ไม่ย่อท้อตั้งใจศึกษาจนเข้าใจในหลักสูตรต่างๆแม้จะไม่ได้เข้าสอบแปลในสนามหลวงเพราะไม่ถนัดการเขียนและไม่มีความปรารถนาแต่มักส่งเสริมและเป็นกำลังใจให้ผู้อื่นเสมอว่าการศึกษานั้นเปลี่ยนชีวิตผู้ศึกษาให้สูงกว่าพื้นเดิมคนที่มีการศึกษาดีจะได้อะไรก็ดีกว่าประณีตกว่าผู้อื่นคนมีวิชาเท่ากับได้สมบัติใช้ไม่หมดจากนั้นก็มุ่งธรรมปฏิบัติเบื้องต้นประกอบการศึกษาทางปฏิบัติกับพระอาจารย์หลายท่านเช่นพระมงคลทิพมุนีหรือมุ้ยอดีตเจ้าอาวาสวัดจักรวรรดิพระครูยาวนวิรัตหรือโป๊ วัดพระเชตุพนมังคลาราม พระอาจารย์สิงห์วัดระครธรรม พระอาจารย์เปลื้มวัดเขาใหญ่ จังหวัดกาญจนบุรีเมื่อมีความรู้พอสมควรจึงออกจากวัดพระเชตุพนไปจำพรรษาต่างจังหวัดเพื่อเผยแผ่ธรรมวินัย รังวัดปากน้ำภาษีเจริญว่างเจ้าอาวาสสมเด็จพระวรรณรัตน์วัดพระเชตุพนเจ้าคณะอำเภอภาษีเจริญในยุคนั้นส่งไปปกครองดูแลแทนเป็นคนพูดจริงทำจริงการปกครองวัดจะเข้มงวดแต่ด้วยความที่ชอบการศึกษาจึงส่งเสริมและสนับสนุนด้านการศึกษาอย่างสุดกำลังความสามารถควบคู่ไปกับการอบรมทางจิตใจไม่ยอมให้พระเณรอยู่เปล่าพระภิกษุและสามเณรรูปใดมีสติปัญญาสามารถจะสนับสนุนส่งเสริมให้ได้รับการศึกษาชั้นดีตามสำนักต่างๆกิจวัตรที่ปฏิบัติเป็นอาจินคือการคุมพระภิกษุสามเณรลงทำวัดทุกเช้าและเย็นวันพระและวันอาทิตย์จะลงแสดงธรรมในบทเองเป็นนิจควบคุมพระให้ไปนั่งภาวนารวมอยู่กับท่านทั้งกลางวันและกลางคืนทุกวันพฤหัสบดีเวลาบ่ายสองจะลงสอนการนั่งสมาธิแก่ภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาด้านปฏิปทานั้นเน้นเดินสายกลางไม่ห่วงในลาภสักการะเพื่อตนแต่ขวานขวายเพื่อส่วนรวมกิจนิมนต์ทางไกลถึงกับค้างคืนแล้วจะรับน้อยมากเพราะเสียเวลาอบรมผู้ปฏิบัติธรรมในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญที่พระมงคลเทพมุนีมรณภาพอย่างสงบเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ที่ตึกมงคลจันทสโรวัดปากน้ำภาษีเจริญสิริอายุ เจ็ดสิบห้า ปีพรรษา ห้าสิบสาม ทั้งนี้วันที่ สิบ ตุลาคมของทุกปีเป็นวันน้อมรำลึกชาตกาลพระมงคลเทพมุนีหรือหลวงพ่อสดจันทสโรอดีตเจ้าอาวาสวัดปากน้ำซึ่งปีนี้ครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบหก ปี ขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily Life Express ขอบคุณครับ